นะครับตอนนี้เราก็จอดรถครับเจอม่องแล้วครับสำคัญเลยม่องนี้นะครับ
เจอ เจอม่วงแล้ว
นะครับ นี่ครับอ่าบรรยากาศนะครับบรรยากาศ บ้านๆครับ บรรยากาศทุ่งนาครับดูวิวไปด้วยนะครับ ก็หาหอยเชอรี่ไปด้วยนะครับ เจอไหมเจอไหมโอ้เจอนะครับโอ้ตัวใหญ่นะครับหอยเชอรี่นะครับ นี่นี่หอยเชอรี่นะครับ ได้พอสมควรแล้วนะครับดู ใหญ่มากเลยนะครับ วิถีนะครับ แบบบ้านๆครับ
ไอ้นี่ เอาไพ่กูล้วง
ครับว่ะ
มันจะงับข้างเลย
โอ้ขึ้นมาแล้วครับนี่นะครับลงไปประมาณกี่นาทีนะ
ประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับ
ออกครึ่งชั่วโมงดูดิ ได้เท่าไหร่นะครับหอยนะครับนี่หอยเชอรี่นะครับ โอ้ ครับนี่เดียวสุพรรณเดียวปากคอกนะครับ สุดยอดเลยครับ นี่นี่นี่นะครับเพียบเลยตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย เป็นไง ได้ยังรสชาติได้ยัง
ยอด ได้ครับ
โอ้สุดยอดนะ
ยอด
ครับเดี๋ยวเรานะครับลองมาชิมกันนะครับ อ่ะนะครับวันนี้ก็จากที่เรา ได้ไปหาหอยตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเก้าโมงเช้าก็
อ่าครับ
หาได้เยอะนะเยอะพอสมควรนะครับ
พอสมควรครับ
เยอะพอสมควรก็ตอน หาเสร็จ แล้วก็เราก็มาทำใช่ไหมนะมาทำ
แช่น้ำมันพัก
ก็แช่น้ำนะครับแช่น้ำก็เอามาทำเอามาต้ม
ต้มครับแล้วมาคั้น
พอต้มเสร็จแล้วก็ เอามาแกะ
แกะครับ
นะครับแกะให้เป็นชิ้นๆนะครับก็นี่ก็เสร็จแล้วนะครับจากเมื่อเช้าที่ เราไปหามาด้วยกันนะครับก็ไป
อ่า
หากันมานะครับ ก็ได้นะครับ นี่เขาเรียกว่าอะไรลาบ
ก้อยครับก้อย
ก้อยหอยก้อยหอยเชอรี่
ก้อยเชอรี่
นะครับก้อยหอยเชอรี่นะครับ อ่ะลองลองเดี๋ยวเรา กินหอยเชอรี่ก่อนนะลองเราชิมมีเต็มสูบเต็มสูบเลยข้าวเหนียวด้วยนะครับ
อ่าครับ
เพิ่ง นึ่งมาเลย นะครับนึ่งมานะครับ
มันร้อนเลย
ลองลองดูนะครับ อ่ะลองลองลองดูดู
แซ่บต่อ
อ่ะลองดู กินแบบไอ้นี่เลยนะนีบนีบเลย
นี่เลย
นีบเลยไม่ต้องใช้ช้อนแล้ว ต้องเยอะๆเน้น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  เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ได้ตัวห้อยเลยอ่ะ นีบยากจัง อ่ะนี่นะครับได้แล้วนะครับผมจะกินให้ดูเลยอ่ะเดี๋ยวลองดิอื
<laughs>
ละมุนความแซ่บความ มันนัวนะ มันนัว นัวเครื่องอ่ะ สุดยอดเลยอืมเขากินกับข้าวเหนียวโคตรเข้าเลย การันตีเข้า ลอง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 ไปทำกินนะครับ ก็เนี่ยใช้วิธีชาวบ้านนะครับ ในการหาหอยนะครับ หาหอยมารับประทานกันกินกัน
ได้ครับ
นะนะครับก็
อันนี้ทอดหอยกว่า
นี่นี่หอยอะไร
หอยกาบ
อ๋อหอยกาบนี่หอยกาบนะครับเอามาทอด
อืมทอด ใส่พริกแกงแป้ง
ส่วนมากอะมันมันแปลแปรรูปได้หมดหอยนะ
ใช่ครับ
นะเราเราแปรรูปได้หมดเลยอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยมันไม่ต้องมาลาบมาอะไรก็ได้ มันก็ไปทำอย่างอื่นได้ไหม
ได้ครับแกงเผ็ดอะไรก็ได้แต่แกงเผ็ดก็มันไม่ค่อยเข้าเข้าเนื้อ
อ๋อแต่ถ้าถ้าทำก้อยลาบอย่างเงี้ย มันจะเข้ากว่า
อ่า จะได้ปะ
เนาะกินกับข้าวเหนียวนะครับ ลองลองทำมาดูนะครับ สุดยอดนะครับ นี่หลายอย่างเลย นี่คืออะไรนะ อ้าวนี่อะไร นี่อะไร
ออมออมออม
อ้อมนะครับ นี่อ้อม นะครับอ้อม อันนี้ก็สุดยอดเลยนะครับ ก็นะครับก็ วันนี้ก็จบแค่นี้นะจาก
จบไป
วันหนึ่ง
จบกันนี้ครับ
นะครับวันหนึ่งแล้วก็มาจบแค่นี้แหละนะครับ ก็ ติดตามกันนะครับ ว่าจะไปที่ไหนอีก นะครับเดี๋ยวไปหาของแปลกๆกินนะครับ ไปนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ